แนวข้อสอบครูผู้ช่วยกรณีพิเศษชุดที่ 1 นะครับ ข้อ 1 พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ จัดการศึกษากี่รูปแบบกอไก่ 2 รูปแบบ ขอไข่ 3 รูปแบบ คอควาย 4 รูปแบบ งองู 5 รูปแบบ เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบขอไข่นะครับ พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ จัดการศึกษา 3 รูปแบบนะครับ ข้อ 2 การจัดการศึกษาในระบบมีกี่ระดับกอไก่ 2 ระดับ ขอไข่ 3 ระดับ คอควาย 4 ระดับ งองู 5 ระดับ เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบกอไก่นะครับ การจัดการศึกษาในระบบจัดการศึกษา 2 ระดับนะครับ ข้อ 3 หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พศ 2551 จัดระดับการศึกษาเป็นกี่ระดับกอไก่ 2 ระดับ ขอไข่ 3 ระดับ คอควาย 4 ระดับ งองู 5 ระดับ เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบขอไข่นะครับ หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พศ 2551 จัดระดับการศึกษาเป็น 3 ระดับนะครับ ข้อ 4 สำนักงานศึกษาธิการภาค สังกัดขึ้นตรงต่อส่วนราชการในกระทรวงศึกษาธิการในข้อใดกอไก่สำนักงานรัฐมนตรี ขอไข่สำนักงานสภาการศึกษา คอควายสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ งองูสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบคอควายนะครับสำนักงานศึกษาธิการภาค สังกัดขึ้นตรงต่อสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ข้อ 5 กคศ สังกัดขึ้นตรงต่อส่วนราชการในกระทรวงศึกษาธิการในข้อใดกไก่สำนักงานรัฐมนตรี ขอไข่สำนักงานสภาการศึกษา คอควายสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ งองูสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบคอควายนะครับกคศสังกัดขึ้นตรงต่อสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ข้อ 6 สำนักงานลูกเสือ ยุวกาชาดและกิจการนักเรียน สกก สังกัดขึ้นตรงต่อส่วนราชการในกระทรวงศึกษาธิการในข้อใดกไก่สำนักงานรัฐมนตรี ขอไข่สำนักงานสภาการศึกษา คอควายสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ งองูสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบคอควายนะครับสำนักงานลูกเสือ ยุวกาชาดและกิจการนักเรียน สกก สังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ข้อ 7 สำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษา สังกัดขึ้นตรงต่อส่วนราชการในกระทรวงศึกษาธิการในข้อใดกไก่สำนักงานรัฐมนตรี ขอไข่สำนักงานสภาการศึกษา คอควายสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ งองูสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เฉลยนะครับข้อนี้ตอบงองูนะครับสำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษา สังกัดขึ้นตรงต่อสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ ข้อ 8 เด็กตามข้อใดพึงได้รับการสงเคราะห์ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็ก พศ 2546 กไก่ เด็กหญิงมะลิ บิดามารดาถูกจำคุกอยู่ในเรือนจำขอไข่ เด็กชายบอย มีอาการภาวะเป็นโรคซึมเศร้า คอควาย เด็กหญิงปราณี เป็นโรคพุ่มพวง หรือโรคแพ้ภูมิตนเอง งองู เด็กชายโหน่ง พบเห็นเหตุการณ์ฆาตกรรม เฉลยนะครับข้อนี้ตอบกอไก่นะครับ เด็กหญิงมะลิ บิดามารดาถูกจำคุกอยู่ในเรือนจำนะครับ ข้อ 9 เด็กตามข้อใดพึงได้รับการคุ้มครองตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็ก พศ 2546 กไก่ เด็กหญิงชูใจ ถูกคนข้างบ้านทำร้ายร่างกาย ขอไข่ เด็กชายเปา ขายพวงมาลัยบริเวณสี่แยกไฟแดง คอควาย เด็กหญิงดวงใจ พิการขาขาดทั้งสองข้าง งองู เด็กชายดนัย อาศัยอยู่กับลุงหลังป่าช้า เฉลยนะครับข้อนี้ตอบกอไก่นะครับ เด็กหญิงชูใจ ถูกคนข้างบ้านทำร้ายร่างกายนะครับ ข้อ 10 เด็กชายอนันต์มีน้ำหนักตัว 54 กิโลกรัม ต้องสะพายกระเป๋าไปเรียนได้ไม่เกินกี่กิโลกรัมกอไก่ 7.55 กิโลกรัม ขอไข่ 6.75 กิโลกรัม คอควาย 5.10 กิโลกรัม งองู 6.25 กิโลกรัม เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบขอไข่นะครับ 6.75 กิโลกรัมนะครับ แล้วพบกับแนวข้อสอบครูผู้ช่วยกรณีพิเศษในชุดที่ 2 ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ